ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคย วันนี้เราในเกม FIFA Online 4 กันนะครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมานี่เลยครับมาทำการก๊อปแผนว่ารีวิวแผนครับ อันนี้ของ rank อันดับหนึ่งของประเทศในโหมด manager นะครับ มาดูครับแผนนี้มันน่าสนใจตรงไหนครับที่ผมจะมาก๊อป ทุกคนลองมาดูเนาะอันนี้อันดับเขาไต่ขึ้นมาจากอันดับ 23 เลยนะ นี่ครับมาลองดูครับ อันนี้ manager เขาเล่นไปทั้งหมด เยอะอยู่นะครับชนะ 6 นัดติดเนาะส่วน1-1นี้เขาก็ไม่ได้เล่นนะเขาไม่เล่น1-1เลยครับ เล่นแต่ manager นะครับเรามาดูเลยเนาะ ว่าเขาจะใช้แผนไหนมูลค่าทีมเขาอยู่ที่600,000 ล้านนะก็ถือว่าเยอะนะครับ มาดูทีมกัน โอ้โหนี่ครับ full team Man U ครับอยู่ rank อันดับหนึ่งนะแต่เขาจะเป็นนักเตะบวก8นะครับมาเราจะมาทำการก๊อปปี้แผนไปนะครับ ก๊อปปี้มาอยู่ที่ A แล้วก็ กลยุทธ์ทีม เดี๋ยวตัวนี้เราค่อยก๊อปเนาะมาก๊อปตัวนี้ก่อนครับ ไปที่ A แล้วก็มาดูครับว่าเขาใช้แผนอะไรบ้างครับ เขาใช้นี่เนาะเขาใช้เป็น กองหน้า2ตัวครับหน้าคู่นะ นี่ครับมันเป็น LS แล้วก็ RS เนาะตามจริงมันต้องเป็นปีกใช่ไหม LW RW แต่นี่เขาใช้เป็น LS แล้วก็ RS นะครับ มันน่าสนใจตัวนี้แล้วก็กองหน้าตัวเป้าปกติมันจะเป็น ST 1ตัวอันนี้เขาใช้เป็นไม่ใช่ ST เป็น CF นะครับส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมเลยแล้วก็มีนี่ครับเป็นกองหลังเขาจะใช้เป็น CB นะครับไม่ได้ใช้เป็น Sweeper นะ มันน่าสนใจตัวนี้ครับแผนนี้แปลกๆนิดนึงเนาะ ID เขาก็จะเป็น Full Team Man U เลยนะครับ FP ตอนนี้อยู่ที่ 187 โอเคมาดูกลยุทธ์ครับว่าเขาใช้กลยุทธ์อะไรบ้างเนาะ กลยุทธ์ตัวนี้น่าจะเป็น 1-1 นะครับอันนี้กลยุทธ์ 1-1 แน่นอนมาดูบันทึกการแข่งขันก่อน นี่ครับเขาเล่น 1-1 มาจริงๆเนาะ มาดูอันนี้ manager ครับนี่ครับเขาเล่น manager ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ มาเรามาดูกลยุทธ์ทีมครับ กลยุทธ์ทีมที่น่าจะเป็นของ manager มีอะไรบ้างครับ ตัวนี้อันนึงน่าจะใช่ครับตัวนี้ ก็น่าจะใช่เนาะว่า แผน manager เราดูตรงไหนครับว่าเป็นแผนของ manager ดูจากเกมรับก็ได้ครับเกมรับจะอยู่ที่ประมาณ60 50 แล้วก็40แบบนี้เนาะ สวนกลับเขาแสดงว่าเขามีหลายแผนนะอันนี้เขาน่าจะใช้ การโดนนำก็ใช้แผนหนึ่งสวนกลับใช้แผนหนึ่งนะครับเห็นไหม ส่วนใหญ่ ก็เป็นประมาณนี้เลยครับมีเลี้ยงบอลมีส่งไม่ค่อยเลี้ยงบ้างมีปกติบ้างนะครับมาดูแท็กติกที่5บ้างเห็นไหม แต่ละแท็กติกเขาก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะมันอยู่ที่เราจะเลือกใช้ครับ ส่วนการเลี้ยงบอลนี้มันอยู่ที่คนจริงๆนะบางคนก็ปรับเป็น1บางคนก็ปรับเป็นปกติ อันนี้มันแล้วแต่คนจะใช้นะครับ อิสระกับดักหน้าเห็นไหมครับมีกับดักหน้าด้วยถ้าเราเอาเป็นแบบ60 60มันจะดันสูงนิดนึงเราก็ใช้เป็นกับดักล้ำหน้าเนาะ ถ้ามันแบบลงมาต่ำแบบประมาณ40เราก็ใช้เป็นอิสระครับ ประมาณนี้ เนี่ย แผนตัวนี้ ทุกคนยังไม่แผนตัวแผนอะไร อันนี้คือแผน meta ของ manager นะ หลักๆ คือมาตรฐานเขาจะใช้ประมาณนี้เลย คือ 35 35 50 40 1 75 หรือบางคนจะเป็น 65 ก็มีเนาะ ส่วนเกมรับก็อยู่ที่ 65 40 40 นะครับ นี่นะครับคือแผนมาตรฐาน มาผมแผนมาตรฐานเนี่ยไปเลย Copy ไปอยู่ที่1นะครับ เราเอาแค่แผนเดียวพอเนาะ มาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปซื้อตัวนักเตะตามที่เขามีก่อนนะ เขาใช้นักเตะประมาณนี้ใช่ไหม Full Team Man U มีโรนโด PTC อู้เดี๋ยวขอดูค่าพลังก่อนครับโรนโด TC โอ้โหค่าพลังแดงแป๊ดเลย Full Team Man U ก็อย่างว่าครับ มีครับพวกคาวานี่อีก คาวานี่กับโรนโดนี่หน้าคู่เนาะ มูโน่ยืนเป็น CF โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาไปซื้อแป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับมาตอนที่ผมซื้อเสร็จแล้วเนาะ โอเคครับทุกคนผมก็ทำการให้ไปซื้อมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปซื้อมาแล้วครับ นี่เนาะแต่ก็จะเป็นนักเตะบวก1เป็นหลักนะว่าตังเราไม่ถึงบวก8แน่นอนครับ <laughs> ใครจะมีตังมาซื้อบวก8ได้หามาเราเอามาเป็นตัวนักเตะตัวเดียวกันกับเขาที่เขาใช้ แต่นักเตะค่า stat ก็จะลดมาเยอะเลยเนาะของเราเป็นบวก1นะครับ มาก็จะเป็นบูโน่เป็น CF นะครับโรนโดกับคาวานี่ก็เป็น LS RS เนาะกลางส่วนก็เป็นพอสโกแล้วก็พอกปาครับ วิงแบ็กซ้ายก็เป็นเวนโดมิลเลียมเนาะหาบวก1ไม่เจอครับได้บวก3มาครับแบ็กซ้ายก็จะเป็นดารีบินครับส่วน CB ตัวนี้ก็จะเป็นลิโอโฟเรนานปี TC แล้วก็ มีแบ็กขวาเป็นแกรี่เนวิลปีฮอตนะครับส่วนนี่ครับดาโลก็เป็นวิงแบ็กกว่าเนาะประตูก็ใช้เป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ แล้วก็แผนแท็กติกนักเตะมาดูแท็กติกนักเตะครับนี่ครับก็ตามที่ก๊อปเขามาเลยครับเขาจะใช้เป็นกองหน้า2ตัวครับ เขาจะเป็น AR 1แล้วก็ DP 1แล้วก็ SR 1นะครับส่วน CF ตัวเดียวครับเขาจะใช้เป็น AR 1 DP 1ก็ SR 1ครับขึ้น3ลง3นะครับ CF ส่วน ของโลนี้ขึ้น3ลง1เนาะแล้วของคำนี้ขึ้น3ลง3ครับ ส่วนกลางๆ2ตัวเขาใช้เป็นขึ้น3ลง3ไม่มีแท็กติกนะครับ ส่วนวิงแบ็ก2ข้างครับเขาเป็น AR 1แล้วก็ขึ้น3ลง3นะครับแต่ให้มันช่วยบุกเนาะวิงแบ็กจะช่วยบุกด้วยนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ นี่ครับจะไม่ให้แบ็กซ้ายแบ็กขวาบุกนะ แล้วก็ขึ้น1ลง3ครับ ส่วน เซนเตอร์แบ็กCB เนาะเซนเตอร์แบ็กครับตัวเดียวเขาก็เป็นขึ้น1ลง3เนาะประมาณนี้เลยนะครับ หมุนบาทนักเตะก่อนเนาะ กัปตันทีมกัปตันทีมกัปตันทีมผมให้พอสโคนะครับ จุดโทษก็บูโน่เอาไปกินครับเตะมุมผมให้พอสโคเนาะ เตะมุมให้พอสโครับเหมานะครับฟรีคิกฟรีคิกก็เป็นบูโน่ครับบูโน่ก็รับเหมาฟรีคิกไปเนาะ โอเคเราไปลุยกันใน rank เลยครับว่าแผนนี้จะเป็นยังไงครับไป โอเคครับทุกคนเรามาเจอกับแผน5-2-3นะครับแผน5-2-3เหมือนกันเลย เป็น full team อะไรเนี่ยฝรั่งเศสหรือเปล่าครับดูไม่ชัดต้องขออภัยด้วย มาลุยกันเลยนะครับ ส่วนเทคนิคผมก็จะใช้นี่ครับเป็น35 35 50เหมือนที่เราก๊อปมาเลยเนาะ เทคนิคมาตรฐานนะครับ มาดูกัน ฝั่งนู้นมีโรนโดด้วย น่าจะเป็น full team อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ น่าจะกึ่ง full team LH หรือเปล่าครับ มาไม่ต้องสนใจครับ มาดูครับ ของเราเป็น full team Man U นะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นแผนของ rank อันดับหนึ่งตอนนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกครับ อันนี้พอจะเป็นแนวทางเนาะ ไม่ได้บอกว่าแผนนี้ใช้แล้วจะดีอะไรยังไงครับ ว่ามันเป็นแนวทางให้ดูเฉยเนาะ ว่าตัวนักเตะเราก็เป็นนักเตะแค่บวก1ครับ ไม่ได้บวก8เหมือนกับ ทีมหลักของเขาเนาะ มาลองดูครับ 5 2 3 เหมือนกันจะยังไงอูคาไม่นี่ไปไม่ไหวครับ เจอคนล้อมครับ อันนี้น่าเป็น full team ผสมครับทุกคน มาดูกันต่อนะครับ คิมิอยู่ที่บอล ดาริบินสกัดไม่ได้ครับไปจะสวนหรือเปล่าครับดาริบินยังไม่ได้กระชากนะ ให้ที่โรนลโดครับ แผนนี้อย่าลืมก็ว่าแผนนี้มันเป็นLSRS ครับ ไม่ได้เป็น LWRW นะครับ มาวิลเลียมครับไหลให้พอสโค ขึ้นที่วิลเลียม ให้พอสโค ให้โรนลโดปั่นจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ1-0ครับมาแล้วครับประตูแรกอย่างไวครับ นาทีที่13แค่นั้นเองครับ ฟูนี่ครับเบ่งกล้ามโชว์ไปทีครับ โรนลโดครับโอ้โหประตูแรกมาอย่างไวครับนี่ครับปั่นเน้นๆครับ ตามจริงไม่ได้ปั่นแล้วนะยิงเฉยๆนี่นะครับ <laughs> ประตูเขาไม่ทันครับ โอเคครับมาประตูแรกเรามาแล้ว แต่ประตูเดียวยังไม่อุ่นใจครับต้องประมาณ2ประตูขึ้นนะ เอายังไง มาต่อครับ เอาตามจริงผมเล่นไปแล้วรอบนึงครับทุกคนแต่แมตช์นั้นมันเสมอเนาะก็เลยไม่ได้ตัดไฮไลท์มาให้ดู ก็ไม่ได้เอาตัวเต็มให้ดูเนาะเดี๋ยวผมจะตัดไฮไลท์เกมนั้นมาให้ดูเนาะ ไฮไลท์เกมแรกที่ผมเล่นก็สนุกนะเป็น full team ตำนานครับฝั่งนู้นครับตำนาน5ตัวเลยครับ แต่มาต่อนี่ครับแมตช์ที่แล้วเราเสมอไป 2-2 นะครับเจอกับ ทีมตำนานเนาะ เขาใส่ตำนานมา5ตัวแล้วครับแต่เราก็ยิงนำได้นะทั้ง2ลูกครับแต่เจอตีเสมอครับช่วงท้ายแมตช์ที่แล้วผมก็เลยไฮสักแมตช์หนึ่งให้ดูครับนี่ครับก็มาเป็นแบบนี้ลองดูครับจะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เรานำแล้วนะครับ1-0ตอนนี้ยังไงเอ่ยบูโน่ ได้ฟาวครับ มาเจลลี่นิวิวที่บอลนะ นิวิวให้มาที่ดาโล จาโล ให้ที่วิลเลียมครับคืนที่ดาโลครับไหลให้วิลเลียมครับวิลเลียมจะเปิดไหมวิลเลียมไม่ได้เปิดครับ จะส่งครับแต่ส่งไม่ได้ครับโอ้แต่ยังได้บอลครับจาโร่ที่บอลดาโร่ให้คาวานี่คาวานี่ยิงเลยโอ้ย ฝั่งนู้นยังมาบล็อกไว้ได้ครับ นี่ครับจังหวะยิงของคาวานี่ติดใครครับเนี่ย ใครครับวิ่งเอาเข่ามาบล็อกเนาะอ๋อนี่ครับฮากิมี่ครับไม่ฮากิมี่ก็วาราน2ตัวนี่แหละ พอสโคที่บอลครับเปิดมาได้ไหม เปิดมาทางนี้มุงโอ้โห โรนลโดครับไม่ได้ครับลูกหม่งนี่หวังผลได้จริงนะครับมาที่แล้วผมมีไฮไลท์ให้ดูเนาะพอสโคเปิดมาพอปาก็หม่งได้นะครับ นิดเดียวครับ ดูต่อครับ แบบนี้อุ่นใจขึ้นมานิดนึงครับไม่ได้เจอฟูตำนานนะแมตช์ที่เราเจอฟูตำนานนี่เสียวไส้ครับแวบๆเลย ลุดกุลิตอยู่ที่บอลครับ ให้ที่เอ็มบัปเป้ มาที่โรนลโดครับอองลีก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้ครับตาลิบินจิ้มไม่ได้ครับ แต่เขาได้บอลนะครับมาที่เอ็มบัปเป้ กลัวเดียวคือกลัวจังหวะยิงไกลครับนี่ครับโรนลโดห้ามยิงไกลนะเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โห เสียวๆครับ โอเคคาวานี่เอามาลงได้ครับให้ที่โรนลโดโรนลโดต้องออกด้านข้างก่อนเนาะ ไปไม่ได้ครับคืนที่คาวานี่ ให้ที่พอสโคพอกานี่ครับวิ่งแล้วครับพอกายังไง พอกาจะยิงครับโอ้ยไม่ได้ครับ ผมนึกว่าจะตัดเข้ามาตรงกลางเนาะแต่เลือกที่จะล็อกแล้วก็ยิงครับเพราะว่า เอ็มบัปเป้ของนุ่น stat เยอะสุดนะครับอยู่ที่112เนาะ ใช่ไหมวะหรือว่าโรนลโด LH วะที่ stat เยอะสุด เอาไปแล้วครับอันนี้แผน5-2-3ด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ความพิเศษของแผนเราก็อย่างที่บอกครับมันเป็นLSRS เนาะแล้วก็เป็น CB ครับไม่ได้เป็น Sweeper แล้วก็ RWLW เนาะ ผมกลัวอย่างเดียวครับกลัวตำแหน่งของวิลเลียมนี่ครับ ถ้ามันเป็นแค่นักเตะ20ไลท์เนาะ มันอาจจะไม่ไหวก็ได้ครับ ว่า full team หลักเขานั้นเขาเป็นบวก8เนาะมันก็เลยพอสู้ได้ครับ ยกมาจากวันนี้ดาโร่วิ่งไม่ทันนะครับ โอเคเรายังได้ทุ่มอยู่นะ ขอสักหนึ่งประตูครับเพื่อความอุ่นใจ คืนที่พอปาให้ที่ดาโล ดาโลให้ที่พอสโกให้คาวานี่คาวานี่จะไปไม่ได้บูโน่ครับบูโน่ให้โรนโด โรนโดมาจังหวะนี้โอ้ยนึกว่าเข้าแล้วครับ นิดเดียวเองครับ โอ้โหเฉียดเสาเหรอ นี่ครับโอ้โหยิงแบบจิ้มๆครับไม่ได้ยิงเตียงหลังเท้าเนาะ น่าเสียดายไปครับ ทดเวลาครึ่งแรกอยู่ที่3 นาทีนะครับ แผนนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเฟอร์ดินานด์ไม่ค่อยดันสูงเลยเนาะดูแผงหลังเราครับแผงหลังเราจะยืนแบบ เป็นหน้ากระดานเลยเนาะ5ตัวครับ โอเคเอายังไงครับไหลไปแล้วครับเอา โอ้โหเอ็มบัปเป้ยังไงชไมเคิลโอเคเรียบร้อยครับ ยังออกมาไวครับชไมเคิล เล่นเร็วครับนี่ครับเรียบร้อยครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกอัตราของบอลเราเยอะก่อนเนาะแล้วก็การยิงเรา4ครั้งเข้ากรอบ2ครับได้มา1ประตูครับมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับทุกคน เอายังไง จะเป็นไงบ้างครับ มาที่พ็อกบาแกลลี่นิวิว ให้ที่จาโร่ ให้ที่บูโน่เฟรนเดส แบบนี้บูโน่เรายืนเป็น CF นะครับทุกคน ไม่ได้เป็น ST เนาะ พอปาครับเปิดมาจากนี้โรนลโดถึงบอลไม่ถึงครับ มูโมสกัดออกไม่ได้ครับน่าจะเป็นใครครับมาคุณยอดหรือเปล่าครับ นี่ครับนักเตะที่โดดเด่นครับเป็นจาโร่ครับ พอสโค เปิดมาจากนี้พอกว่าโอ้โหรุดกุลิตครับออกมาหม่งไว้ก่อนครับวิลเลียมเอาดีๆนะวิลเลียม นี่ครับผมกลัวตรงวิลเลียมนี่แหละครับไม่ได้กลัวตรงใครเลยครับ โอเคกองหลังลงมาครับเรียบร้อยโอเค เอาอย่างนี้ครับ ฝั่งนู้นก็ขึ้นเกมยากเหมือนกันนะครับ แผน5-2-3มันข้อเสียหนึ่งคือหลุดแล้วหลุดเลยเนาะ บุกเพลินนี้มีสวนกลับตุมเดียวหายก็มีนะครับแผนนี้ มาดูครับอองลีที่บอล ตรงนี้แกรี่เนวิลนะตัดบอลมาได้ครับ มาที่ลิโอเฟอร์นันคืนที่แกรี่เนวิล โอ้เล่นยากนะครับแบบนี้ครับมาที่ดาริบินโอ้ขยับมาอยู่ฝั่งขวาเลยนะดาริบิน แล้วก็ดาโร่ครับนู่นครับสลับตำแหน่งกันครับดาโร่ไปอยู่ฝั่งซ้ายครับมีการเปลี่ยนตำแหน่งกันเล่นด้วยครับ ไหลที่วิลเลียม มาที่ดาโร่โอ้โหดาโร่ทำบอลลั่นครับจับบอลไม่อยู่ครับ ต้องวิ่งกลับมาครับดาโร่ครับ แต่ตอนนี้ดาริบินก็ยังซ้อนอยู่นะครับนี่ครับดาริบินมาอยู่ตำแหน่งของดาโร่นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ ดาริบินที่บอล ขึ้นเกมยากมากครับ พอกว่ายังไงกระชากไปแล้วครับให้พอสโก มาที่ดาโร่โอ้โหไม่ได้กลับไปตำแหน่งครับอู้เบิ้ลเร็วครับมาที่โรนโดครับคาวานี่อยู่ที่บอล คาวานี่ไปได้นะครับโอ้ยคาวานี่ยิงไกลครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหยิงสันคาวานี่ยิงด้วยซ้ายเลยครับเมื่อกี้2-0ครับโอ้โหนี่ครับเอลมาทาดอร์ครับมาแล้วครับประตูที่2ของ ผู้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสับด้วยซ้ายด้วยครับ โอ้หายเฉยครับปัดไม่อยู่ครับ ยิงเหมือนจะเบาครับเมื่อกี้ครับเมา มาแล้วไง นี่ครับ1ประตูครับ อีสันคาวานี่นะครับ แบบนี้ค่อยอุ่นใจขึ้นมานิดนึงเนาะ มาดูกันต่อครับ เอาหนึ่งไงครับฝั่งนู้นมาที่ CR7 ครับ ไหลให้ฮาคิมิมาที่ลุดกุลิต ฮาคิมิต่อครับ มาที่โซกาเตสเอ้ามีตำนานด้วยครับมีโซกาเตสด้วยครับไม่เห็นต้องขออภัยด้วยครับ ดาริบินสวยครับตอนนี้ครับ วิลเลียมยังไงจะกระชากไม่ได้กระชากครับให้ที่โรนลโดก่อน มาที่พอสโคพอปกปาได้บอลครับ มาที่แกรี่เนวิล เล่นสั้นๆครับช่วงนี้รอเพื่อนเติมก่อนครับจาโร่ไปแล้วครับนี่ครับจาโร่ครับให้ที่คาวานี่จะคืนให้ดาโร่ไม่ได้ครับ แต่เรายังบีบอยู่เนาะ ครับฝั่งนู้นก็เริ่มขึ้นเกมยากครับต้องยกบอลยาวมาครับ บอลอยู่ที่รุสกุลิต ฝั่งนู้นรู้สึกจะขึ้นเกมฝั่งทางด้านขวาเยอะเนาะฮาคิมี่ไปแล้วเขาชากไปแล้ววิลเลียมเราไม่ทันแน่นอนครับ เปิดมาจังหวะนี้โอ้ยเฟอร์ดินานด์หมวกก่อนใช่ไหม น่าจะเฟอร์ดินานด์ครับ อันนี้ชไมเคิลนะครับ อีกแค่ประมาณ10 กว่านาทีนิดๆนะครับ มาลองดู ยังไม่เปิดครับเอ็มบัปเป้ นี่ครับยึกยักอยู่ครับ ยังไงครับไปไม่ได้ครับเจอเขานี่มาซ้อนด้วยครับ ฝั่งนู้นอู้ หวาดเสียวเลยครับจังหวะเมื่อกี้อะไรครับเนี่ย โอ้โหนิดเดียวครับมุงได้เฉยครับ โอเคเล่นช้าไปครับ ฝั่งนู้นรู้สึกจะดันสูงแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็เล่นสั้นนะครับบอลที่ดาโลครับ ดาโลไปไม่ได้ครับให้ที่พ็อกบา คืนที่ดาโลครับ พอพ็อกบา อีสันคาวานี่ครับ คาวนี่ให้ที่บูโน่บูโน่จับบอลยาวนิดนึงครับ โรนโดอยู่ที่บอล นี่ครับบูโน่ก็จะลงมาล้วงบอลต่ำนิดนึงนะโดนชนไม่ฟาวด้วยครับโอเคนึกว่าจะไม่ฟาวถ้าไม่ฟาวมีหลุดได้ครับจังหวะเมื่อกี้ ดิโอเฟอร์ดินานด์ จะเล่นสั้นหรือจะเปิดครับ เหมือนมองหานะครับเปิดมาจังหวะนี้พอสโค ที่แกรี่เนวิลยิงเรียบร้อยครับโอ้โห3-0ครับแกรี่เนวิลครับ โอ้แผนนี้มันก็ดีแบบนี้นี่เองครับลองเอาปรับใช้กับแผนของทุกคนดูเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางให้เล่นเล่นให้ดูเฉยๆครับ แผนใครดีแผนใครเด่นเราก๊อปมาแน่นอนครับ นี่ครับแกรี่เนวิลครับ3-0ไปแล้วครับ โอ้โห หลอมๆครับหลอมๆ เดี๋ยวจบจากแมตช์นี้เดี๋ยวผมก็จะมีไฮไลท์ของแมตช์ก่อนหน้าให้ดูเนาะแมตช์เจอกับตำนานครับทีมตำนาน โอเคมาดูครับดาโลอยู่ที่บอล ขึ้นที่เนวิลครับ เนวิลให้ดาโลมาที่คาวนี่ครับบูโน่วิ่งแล้วครับแต่ยังไม่ให้ครับอ้าวคาวนี่ เลี้ยงผ่านมาได้ครับเอาแต่โดนซ้อนครับไม่ได้ครับ ทดเวลา3นาทีนะครับแบบนี้น่าจะชิวๆครับโดนได้สัก1ประตูก็ไม่ใช่ปัญหาครับแบบนี้ แต่ขอจะโดนนะครับขอเก็บ clean sheet ครับ เอายังไง เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับทุกคน โอเคครับเราเอาชนะไปได้3-0นะครับสำหรับ full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่อยู่ rank อันดับ1ตอนนี้นะครับ ไปดูสถิติต่างๆกันเลยนะครับ เรามาดูสถิติกันครับทุกคน เมื่อกี้ก็เลื่อนชั้นขึ้นมาพอดีเนาะ มาดูสถิติผู้เล่นครับ Man of the Match แมตช์นี้กลายเป็นใครเนี่ย ค่าเฉลี่ยดูหน่อยสิครับ อ้าว เป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับอู้ปีเตอร์ชไมเคิลได้ Man of the Match ไปเหรอ เดียวนะ จังหวะเซฟเหรอ 6.5 แต่ได้ Man of the Match ไปนะครับ เรตติ้งที่เยอะสุดตอนนี้ก็เป็นของพอลสโคกับแกรี่เนวิลนะครับ ไม่ใช่ชไมเคิลนะครับ เป็นแกรี่เนวิลครับ ได้ Man of the Match ไป นี่ครับเล่นดีมากครับ ดูครับเรตติ้งส่วนใหญ่ก็อยู่ที่8เนาะ8แล้วก็7นะครับ มีหลุดมา6ไหม6มีแค่ริโอเฟอร์นันด์แล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลกับพอลปานะครับ เล่นไม่ดีเท่าไหร่นะเกมนี้ เรามาดูประตูกันบ้างครับ ประตูก็เป็นโรนัลโด1คาวานี่1ก็แกรี่เนวิล1นะครับ การเข้าปะทะครับนี่ครับโอ้โหดาริบินเข้าปะทะ3ครั้งชนะ3ครั้งเนาะแกรี่เนวิลก็1ครั้งได้1ครั้งครับ มาดูที่สถิติการยิงบ้างครับ การยิงส่วนใหญ่จะมาจากตรงกลางเนาะยิงจากแดนกลางครับทุกคน นี่ครับ อันนี้แกรี่เนวิลก็ยิงจังหวะได้ลูก set piece เนาะส่วนคาวนี่ก็ยิงไกลครับโรนัลโดก็ยิงเกือบไกลครับปันๆเนาะการป้องกันมาดูการป้องกันบ้างครับ การป้องกันแกรี่เนวิลนี้8ครั้งนะครับไม่ใช่8สิเรตติ้ง8นะครับนี่ครับ พวกสำเร็จก็คือหน้ากรอบเขตโทษนะครับ มาดูที่กองหลังดีกว่าเนาะการป้องกันครับริโอเฟอร์นันด์1ครั้งนะครับตรงนี้แล้วก็สกัดพลาดด้วยนะเกือบทำเสียประตูนะครับตรงนี้ ก็ใครอีกดาริบินนี่3ครั้งสำเร็จ3ครั้งนะวิลเลียมก็1ครั้งสำเร็จ1ครั้งนะครับ โอเคเรามาสรุปผลกันนะครับแผนนี้ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างโอเคครับยิงไป6ครั้งก็กรอบ4ครั้งได้มา3ประตูนะครับ อัตราการเป็นประตูก็คืออยู่ที่ 50% เลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวจบมานี้เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันนะครับทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะหรือว่าอยากให้ผมรีวิวทีมอะไรแผนอะไรก็แนะนำมาได้ครับคอมเมนต์มาได้เลยเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนไปนะครับบ๊ายบายไปดูไฮไลท์กันเลยไปโอเคครับทุกคนโอ้โหทุกคนดู manager 1นะอันนี้เป็นดาวม่วงนะครับ ดูมันสิครับตำนาน1 2 3 4 5ตำนาน5ตัวแล้วดูทีมเราเพิ่งซื้อบวก1มาจะไหวหรือเปล่าเนี่ยครับเขาเป็นแผน 4-1-2-3 ครับโอ้โหซีดเลยครับ เปิดมาใหม่ครับนี่ปุ๊บเอ้าเรียบร้อยใครครับพอปอกบาอ้าวมาแล้วครับกองหน้าระดับโลกครับกองหลังอบตหรือเปล่าครับฝั่งนู้นครับ นี่ครับพอปอกบายิงไปแล้วเรียบร้อยครับก็อย่างว่าครับเขาอัด FP ไปกับกองหน้าเนาะกองหลังเขาก็จะคุณภาพก็จะ drop ประมาณนิดนึงนะครับเฮ้ยเอาละครับเตะมุมหวังผลได้ว่ะพอสโคให้พอปอกบาครับคืนที่ดาโลครับบูโน่จะเติมไม่ได้ครับนี่ครับอีวสันคาวนี่ให้พอกบายิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับ2-0โอ้โหพอปอกบาใส่ประตูที่2ตัวเองเรียบร้อยครับว้าวมาแล้วครับแบบนี้น่าจะอุ่นใจขึ้นมานิดนึงครับ หมู่ full team Man U ครับอันนี้ของ rank อันดับหนึ่งนะครับที่ผมก็แผนมาเนาะนักเตะก็นักเตะชุดเดียวกันนะครับ ริบาโดครับพยายามยิงไกลริบาโดติดเฟอร์นันโอเคอุ้ย เสียแล้วครับยูเซโบบอลขลุกขิกมาเข้าประตูมาเข้าทางของ ยูเซโบนะครับโอ้เอาแล้วไงครับปัญหามาแล้วครับ อูดูครับนี่ครับ ผมขอปรับลงมารับนิดนึงนะครับ เผื่อไว้ครับช่วงท้ายครับยันให้อยู่ยันให้เขายิงไกลผมกลัวยิงไกลมาเลยเอ้าผ่านไปได้ครับแลมพาร์ดยิงไกลจากวันนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ไงครับปัญหาคือยิงไกลครับ เข้าข้อเลยครับ อะไรครับเนี่ย